สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์มีรถเข้ามาใหม่ครับ มานำเสนอครับ คันนี้เป็นสุดหล่ออีกคันครับ BMW S1000 ครับ Double R ปีคศ 2019.20 ครับ เป็นโฉมฉลามโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปลาทูนะครับที่เรียกกันนะครับ ก็ ให้ดูสภาพโดยรอบครับสี Tricolor สียอดฮิตนะครับ สภาพโดยรอบครับเดี๋ยวไล่เรียงของแต่งแล้วก็เดี๋ยวแจ้งตำหนิคร่าวๆให้นะครับ ปึ๊บนะครับ ประมาณนี้ครับ หลักๆของแต่งคันนี้ก็ จะมีเป็น ชุดคาร์บอนนะครับ เป็น subframe นะครับคาร์บอน Limburger ครับ ครอบถังแต่งครับกันรอยแล้วก็ ครอบเฟรมนะครับ เป็น Limburger ครับคาร์บอน Limburger อกล่างคาร์บอนนะครับ อกทรงยาวนะครับคาร์บอน เป็นอกล่างเป็นงานไทยนะครับ บังโคลนหลังเป็นคาร์บอน Limburger นะครับท่อเป็น Y pipe นะครับขึ้นมาทรง AR นะครับ เสียงลั่นๆนุ่มๆครับ แล้วก็ไฟท้ายแต่งมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นของ MD ครอบเบาะจากศูนย์นะครับแต่ง นะครับ ยางหน้าหลัง Pirelli นะครับ Rosso True ครับยางใหม่เลยครับอันนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเป็นยางเดิมติดรถมานะครับแล้วก็มันแตกลายแตกอะไรผมก็มาเก็บงานให้นะครับก็เป็นยางใหม่นะครับยางหลัง สภาพสวยครับยางหน้าเป็นยางใหม่เลยนะครับเป็นคู่กันเลยนะครับ เป็นยางใหม่เลยนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีของแต่งก็มีการ์ด หม้อน้ำการ์ดออยครับประมาณนี้คร่าวๆชิวหน้าแต่ง MRA กระจกแต่งนะครับ การสะบัดเดิมโรงงานนะครับเพจรถสวยนะครับน็อตเนิร์ดสวย นะครับเพจ เดิมแผงคอโรงงานนะครับ คันนี้เลขไมล์ นะครับ วิ่งมานะครับตัว ABS Pro นะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง 8,200 กว่าโลครับ โหมดอะไรใช้งานได้ปกตินะครับกุญแจไม่ให้2ดอก book service คันนี้ book service คู่มือครบนะครับ รถมือเดียวนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมแจ้งตำหนิคร่าวๆนะครับก็จะมีตำหนิรอยด้านหน้ากากนะครับนิดนึงนะครับอันนี้เป็นรอย 3.123 นะครับเป็นรอยที่เจ้าของเดิมเขาแจ้งว่ามีรถเข้ามาจอดด้านข้างนะครับแล้วก็สะกิดโดนนิดนึงนะครับ ตรงด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีสะกิดด้านบนนิดนึงนะครับไม่ใช่รอยล้มนะครับเป็นรอย เฉียงด้านข้างโดนแค่นี้ครับจุดเล็กๆประมาณเม็ดข้าวนะครับประมาณนี้ ไม่ได้เป็นจุดใหญ่นะครับตุ้มปลายแฮนด์อะไรสวยนะครับ ด้านนี้ fairing เดิม fairing สีเดิมชุดเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ ด้านนี้ นะครับสภาพสวยไม่มีรอยนะครับคือมีแค่รอยด้านหน้านะครับตำหนิคร่าวๆประมาณนี้ ครับ สภาพโดยรวมสวยครับ ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยว ด้านในนี้ผมทำความสะอาดนะครับก็เป็นกรองอากาศแต่งนะครับเป็นของ BMC นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวขับขี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ Quick Shift อันนี้ขึ้นลงจากโรงงานนะครับ เสียงลั่นๆครับ อาจจะด้วยเพราะท่อด้วยนะครับ ก็เอกลักษณ์ คนละแบบกันกับปีใหม่นะครับ ปีใหม่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคือจะ smooth อันนี้จะออก มีแฝงความดิบ เข้าไปนิดๆหนึ่งนะครับ ส่วนมากตัวปีโฉมเนี่ยจะ เสียงท่อเวลาผ่อนมันจะชอบ เสียงท่อมันจะชอบลั่นนะครับ อันนี้รวมพลซูเปอร์สปอร์ตกันนะครับ นี่ครับ โอเคครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเย็นแล้วเดี๋ยวแสงมันจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายช่วงเย็นนะครับ โอเคครับ คันนี้ BMW S1000RR สีไตรนะครับ ปี 19.20 นะครับหรือว่าสภาพยังใหม่อยู่นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 589,000 บาทนะครับ ได้ชุดแต่งคาร์บอนได้สภาพรถที่สดนะครับรถมือเดียวด้วยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ BMW S1000 สีไตร สภาพสวยๆนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 094-226-4675 Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อมาดูรถมาลองรถเราได้นะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ